สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนะครับ พาคุณผู้ชมนะฮะมาพูดคุยนะครับถึงการนำเอา Mazda 2 ดีเซลมาลองขับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนะครับด้วยตลาดรถโดยรวมเนี่ยตัวเลขมันก็ลดลง แล้วก็มีตัวเลือกมากมายครับในระดับราคาตั้งแต่แบบ 300,000 กว่าเนี่ยไปจนถึง 800,000 เนาะคุณสามารถเลือกรถได้หลากหลาย segment แล้วก็หลากหลายความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าในราคา 500,000 600,000 วันนี้เนี่ยก็ซื้อได้หลายตัวเลือกก็เป็นความประหยัดในรูปแบบที่ไม่ต้องไปจ่ายค่าน้ำมันนะครับได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ รถยนต์ไฮบริดไม่ว่าจะเป็น MG3 Hybrid Plus ไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris ATIV หรือแม้แต่ทางด้านของ Honda City ที่มีทั้งตัว eHEV ที่เป็น Hatchback แล้วก็เป็นตัวซีดานแต่ทีนี้ตัว Mazda 2 เองเนี่ยก็ถือว่ามีความแตกต่างในตลาด เพราะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวเลยที่ใน size body แบบนี้เป็นตัวถังแฮชแบ็กแบบนี้เนี่ยแล้วมีเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือกนะครับ
เข้าสถานีบริการน้ำมัน PT ด้วยบัตรแดง PT Max Card Plus ได้อะไร ลดราคาน้ำมัน 50 สตางค์ต่อลิตร สูงสุด 200 ลิตรต่อเดือน ลดราคา 50%สำหรับเครื่องดื่มที่ร้านกาแฟพันธ์ไทย สูงสุด 10 แก้วต่อเดือน สิทธิพิเศษเมื่อเข้าใช้ศูนย์บริการรถยนต์ Auto Bax ซื้อยางรถยนต์ 3 แถม 1 เฉพาะรุ่นที่กำหนด ส่วนลด 15%ค่าอะไหล่ซ่อมบำรุง ส่วนลด 20%อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ ฟรี เปลี่ยนเติมลมยางไนโตรเจน และ safety check 25 รายการ สมัครสมาชิกบัตร PT Max Card Plus 599 บาทต่อปี ได้ที่สถานีบริการน้ำมัน PT ทั่วประเทศ
ดีเซลครับ ตัวเลขอัตราความประหยัดนะครับ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร จากการเคลม Eco Sticker วิ่งจริงๆเนี่ยก็ประหยัดจริงๆนะครับ อันเนี้ยเรื่องความประหยัดเนี่ยมันถูกพิสูจน์จากผู้ใช้งานมาแล้ว เพราะว่ารถเนี่ยมันทำตลาดมาสักระยะแล้วนะครับ วันนี้ครับ Mazda ต้องสู้ด้วยการที่แบบยังไม่มีproduct ใหม่ ต้องรอจนกว่าการลงทุนรายการผลิตในโรงงานที่เมืองไทยจะประกอบตัวถัง crossover รุ่นใหม่ อันนั้นก็ต้องรอนะครับ อาจจะเป็นขุมพลังไฮบริดเนาะ แต่วันนี้ครับสิ่งเดียวที่ Mazda พอจะทำได้คือการเล่นกับตลาดให้ตัวรถเนี่ยยังพอที่จะมียอดขายเดินต่อไปได้ แต่ข้อดีของการเป็นดีเซลใน Mazda 2นี่ก็คือมันแตกต่าง นะครับการที่มันวางเครื่องยนต์ดีเซลนะครับระดับแรงบิด 250 นิวตันเมตรนะเกียร์ 6 speed มาอยู่ใน body size city car ขนาดกระทัดรัดคล่องตัวนะครับบวกกับช่วงล่างของความเป็น Mazda ที่มันมีความแน่น แล้วก็พวงมาลัยที่เฉียบคมที่สุดในตลาดณเวลานี้สำหรับรถยนต์ใน segment นี้เนี่ยมันจึงเป็นรถที่มีคุณภาพคุณภาพการขับขี่ที่ดีมากๆ คือผมบอกเลยว่าวันนี้มันอาจจะไม่ใช่รถสำหรับวัยรุ่นเต็มที่ไม่ใช่รถที่สายเทคโนโลยีจ๋าๆจะชอบมัน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการขับรถ แล้วมองอนาคตว่าอยากมีรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลในรถที่มันไซส์ไม่ใหญ่ Mazda 2 ดีเซลจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ ราคาวันนี้ครับ 649,000 บาท เดิมเนี่ยถ้าเราจำกันได้ออปชันที่มากกว่านี้ในปีก่อนหน้านี้ ราคาก็จะแพงกว่านี้ประมาณสัก 800,000 800,000 กว่านะครับมีช่วงหนึ่งอยู่ที่ 799 นะครับวันนี้เหลือเพียงรุ่นย่อยเดียวนะครับ 749 หลุดจากนี้ลงไปเนี่ยก็จะเป็นเกรดเบนซิน 1.3 ลิตร ซึ่งความสนุกสนานมันไม่เท่าแน่นอน แต่ได้ในเรื่องของเครื่องยนต์เบนซินนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป แต่ถ้าจะเอาขับสนุกก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีเกรดที่เขาแบบเกลี่ย line up ใหม่เขาเรียกว่า Essential ก็คือเอาเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อทำราคาลงมาให้ตอบสนองต่อตลาด แล้วก็ทำให้มันจับต้องง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาตัดออปชันออกไป อย่างตัวดีเซลวันนี้เนี่ยถ้าใครจะซื้อเก็บจะซื้อหากันไว้ ถ้าไม่แคร์เรื่องประกันระยะยาว ซื้อมือ2เนี่ยก็จะได้ราคาที่ย่อมเยาลงมา หาปีที่มันออปชันโดดเด่นมากกว่านี้มี แต่ตัวเนี้ยก็จะถูกเกลี่ยออปชันตัดออปชันลงไป วัสดุบางอย่างถูกปรับนะครับอย่างเช่นวัสดุของหนังของตัวเบาะก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับความพรีเมียมจะหายไป แต่คุณภาพในเรื่องอื่นๆ งานประกอบอื่นๆ ยังโดดเด่นยังเนี้ยบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแดชบอร์ดนะครับเกรดงานพลาสติก วันนี้หลายๆ อย่างนะครับที่หลายๆ ค่ายเขาทันสมัยกัน Mazda 2 เนี่ยอาจจะยังไม่ได้โดดเด่น เช่น ไม่มีเบรกมือไฟฟ้า ไม่มี auto brake hold หน้าจอตรงกลางไม่ใหญ่ ไม่ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน แล้วก็ User Interface เนี่ยไม่โดดเด่น รวมไปถึงไม่มี Wireless Charge Mazda iActive Sense ระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างเช่น ACC ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งเนาะระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ใส่มา มันก็เลยทำให้ตรงนี้มันคือขาดหายไป ฉะนั้นวันนี้ขายอะไรขายความเป็นดีเซลเพียวๆ ขายความเป็นรถขับดีจริงๆ ผมกล้าพูดได้เลยว่าวันนี้ในกลุ่ม Eco Car หรือว่าในกลุ่ม City Car ด้วยกันที่ไม่ได้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ได้เป็นรถยนต์ไฮบริดแล้วก็หรือต่อให้เป็นรถยนต์ไฮบริดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น้ำหนักพวงมาลัยความเฉียบคมบวกช่วงล่าง การตอบสนองความคล่องตัวทุกอย่างการขับใช้งานในความเร็วสูง มันเป็นรถที่ขับดี นะครับขับดีแบบให้ความมั่นใจได้เยอะนะครับแล้วก็ขับสนุกความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับถือว่า best in class ในเรื่องของคุณภาพการขับขี่เพราะนั้นลูกค้าวันนี้จะไม่ใช่วัยรุ่นจ๋าๆละจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วครับ แต่บ้านเนี่ยมีรถคันอื่นไว้ใช้งานในครอบครัวอยู่แล้วมี SUV อยู่แล้วอาจจะมี BEV อยู่แล้ว แต่ต้องการที่จะอยากได้รถที่แบบวันไหนก็ตามที่แบบขับรถคนเดียวเนี่ยต้องการรถที่มันขับง่ายๆคล่องตัวแล้วก็ขับสนุกแบบนี้ วันนี้คุณซื้อ Mazda 2 Diesel ได้ หรือบางคนบอกว่าใช้รถยนต์คันเดียวเลยเป็นชายโสด เป็นสาวโสด แต่ต้องการรถเล็กที่มันต้องเน้นเดินทางไกลด้วย แล้วไม่ได้กินน้ำมันมากจนเกินไป วันนี้ Mazda 2 Diesel ก็ยังเป็นรถยนต์ที่ยังตอบโจทย์ในตรงนั้นนะครับในเรื่องของคุณภาพการขับขี่ ทีนี้รอบคันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้เราอาจจะไม่ได้ ค่อยเอามาพูดกันเท่าไหร่นะครับก็หน้าตาของตัวดีเซลเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาคนละแบบเนาะในเรื่องของกระจังหน้าที่มีการ แยกลายให้มันแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็เป็นลายแบบรังผึ้งนะครับมีแถบ ให้มันดูแบบ แตกต่างจากรุ่นเดิมๆหน่อยนะครับจริงๆเขาก็มีการปรับหน้าตามาก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของบริเวณชายกันชนรูปแบบกระจังหน้าที่มีการปรับเฉดสีนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวหลังคาดำด้วยก็จะทำมาเป็นลายเหมือนลายพวกลายเคฟล่านะครับนี่คาดำนะครับเสาอากาศ shark fin สีดำเงานะครับแล้วก็กระจกมองข้างสีดำเงาเนาะไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่เป็นวงแหวน นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้เนาะ แล้วก็ ล้อแม็กนะครับเป็นสีดำเงาปัดเงานะครับ ไซส์เนี่ยจะเป็น 185 60 R16 นะครับยางติดรถเป็น Dunlop Enasave เน้นความประหยัดนะครับตัวนี้ข้อดีคือคุณภาพนะครับเก็บเสียงใช้ได้นะครับอาจจะมีเสียงที่ซุ้มล้ออยู่บ้างแล้วก็ถ้าเทียบกับคู่แข่งขันในตลาดผมว่านอกเหนือจากคุณภาพการขับขี่ที่ดีเนี่ยการเก็บเสียงก็โดดเด่นด้วยและที่สำคัญช่วงล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นแบบว่านุ่มนวล แต่ก็ไม่ถึงขั้นกระด้างจนรับไม่ได้ตัวนี้มันจะอยู่ในจุดที่แบบมัน firm นิ่งกระชับนะครับเข้าโค้งได้ดีให้ความมั่นใจฉะนั้นเรื่องพวกนี้คุณหาได้โดยที่แบบคุณไม่ต้องไปปรับช่วงล่างก็ได้ขับแบบนี้ได้เลยเว้นแต่ว่าบางคนบอกว่าต้องการนุ่มผมก็แนะนำว่าค่ายอื่นอาจจะนุ่มกว่านี้ต้องลองไปขับค่ายอื่นเพิ่มเติมในการเปรียบเทียบเนาะอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ตัวนี้มันไม่ได้เน้นคนนั่งหลังอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น ถ้าไม่ได้เน้นคนนั่งหลังเนี่ย มันก็เน้นคนขับขี่ ฉะนั้นเน้นในเรื่องของความสนุกในการใช้งาน การขับขี่การตอบสนองได้ดี ก็มองให้มันแบบ target ที่มันต่างกันออกไป ที่เหลือครับ รถแฮชแบ็กมันก็มีเสน่ห์อยู่แล้ว ตัวถังแฮชแบ็กเป็นตัวถังที่เหนือกาลเวลาก็ว่าได้นะครับ วันนี้ตลาดบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นตลาดที่มีรถแฮชแบ็กเนี่ยไม่ได้เยอะมากนักนะครับ แต่ก็พอมีไม่ว่าจะเป็น MG3 นะครับCity นะแล้วก็ Mazda 2 ด้านท้ายนะครับก็จะมีเนี่ยแถบคิ้วสีดำเงานะครับ แล้วก็มีแซมงานสีแดงส้มเข้าไปนะครับ เห็นไหมท่อไอเสียออกปลายหนึ่งนะแค่นี้นะครับ นี่คือภาพรวมของภายนอกตัวรถนะครับ ตัวรถนะครับฟีเจอร์เด่นๆเนาะก็จะมี Head Up Display นะครับยิงขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction USB เนี่ยเสียดายครับที่ไม่มีเป็น Type C เลย อันเนี้ยจริงๆ ควรจะให้มาเนาะแม้ว่าจะมีการปรับอุปกรณ์ แต่ว่ายังเป็น USB Type A ให้ 2 ตำแหน่ง ยังมี AUX ให้ แต่ว่าโอเค เราก็พอจะหาหัวแปลงได้อยู่แล้วนะครับ มี Power Outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะครับ ตัว Air เนี่ยก็จะเป็น Air แบบ Auto นะครับ แต่ว่าไม่สามารถแยกปรับซ้ายขวาได้ แต่ด้วยความเป็นรถเล็กครับ อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่ายังมีฮีเตอร์ให้นะ ที่เหลือก็ปกติใช้งานนะครับ คันเกียร์หัวเกียร์วัสดุต่างๆค่อนข้างดี เกรดงานวัสดุที่เป็นพลาสติกค่อนข้างดี ระบบ Center Command เหมือนเดิมนะครับ แต่มันอาจจะดูไม่ทันสมัยแล้วนะครับในยุคนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบจอใหญ่ๆ touch screen คือจอมันเล็กไปแล้วครับสำหรับยุคสมัยนี้ จริงๆ ถ้าหากว่ามันเต็มจอนะ เต็มจอเนี่ยมันก็ยังพอได้นะครับ หรือว่าปรับ detail ให้มันดูดีกว่านี้ แต่ว่า Mazda ก็ไม่ได้ปรับอะไร แล้วมันก็มีความแบบดูไม่ทันสมัยแล้วนะครับ แม้ว่าการใช้งานมันก็ยังคงแบบใช้งานได้ไหลลื่น แต่ว่าเราก็อยากได้อะไรที่มันแบบว่า ดูทันสมัยกว่านี้ แต่ว่าถ้ามองในมุมผมว่าเป็นรถยนต์ใช้งานมันก็โอเคอะปรับเกรดวัสดุนะครับ จะเห็นว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับมือทั้งหมดนะครับ แม้แต่ฝั่งคนขับเนาะ พยายามทำหนังให้ดูสปอร์ตนะครับ ด้วยการแซมสีสันเข้าไปแล้วก็ทำมาเหมือนเป็นผ้าหนังกลับ แต่ว่าเกรดเนี่ยลองมาจับเนี่ยหนังเนี่ยผมว่ามันลด ไม่รู้นะความรู้สึกนะ ผมว่ามันลดคุณภาพลดคุณภาพลงไป เกรดวัสดุที่ใช้เนี่ยมันดู drop ลงเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นเก่านะครับ แล้วก็ ตำแหน่งของเบรกมือนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยคุณภาพโดยรวมของวัสดุอ่ะก็ดีกว่า Toyota Yaris อ่ะแล้วก็ยังรู้สึกว่าโดดเด่นกว่า Honda City อ่ะอันนี้โดยส่วนตัวนะครับเนี่ยในเรื่องของงานพลาสติกนะความหนานะครับคุณภาพการขึ้นลายที่โดดเด่นนะครับ เนี่ยแผงข้างก็ยังคงมีการบุนะครับเป็นผ้าหนังกลับเนาะแล้วก็โอเคครับว่าพอมันเป็นรถเล็กเนาะข้อจำกัดก็คือเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยบางทีเนี่ยครับขนาดผมสูง 174 เนี่ย เข่ายังชนนะครับก็เบียดคนตัวสูงใหญ่กว่าผมเนี่ยก็เบียดแน่นอนเนาะไม่มี wireless charge ผมพูดแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นกุญแจก็เหมือนกับตัวอื่นนะครับไม่แน่ใจว่าเขาปรับหรือเปล่าอาจจะปรับมาของเดิมมันเป็นแท่งๆมั้งแล้วก็ไม่มีกล้องรอบคันก็มีเพียงแค่ กล้องถอย ซึ่งก็ไม่ได้ชัด นะครับ กระจก ไม่ได้เป็นตัดแสง auto นะเป็นปรับมือเอานะครับไม่มีกล่องเก็บแว่นนะครับที่บังแดดยังคงให้กระจกมาค่อนข้างดีแต่ว่าไม่มีไฟนะอันนี้ถือว่า ให้อภัยกันได้เนาะตัวรถยังคงให้ blind spot นะ rear cross traffic alert นะระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับมีสวิตช์เปิดปิดฝั่งนี้นะครับ belt ปรับสูงต่ำได้อันนี้ชื่นชมนะครับมาสด้า 2ยังเป็นรถที่พื้นที่ โดยสารเนี่ยจำกัดนะครับ เบาะเนี่ยตั้งชันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยถ้าระหว่างตัวนี้นะแล้วคนไป weight กับ CX-3 นะแม้ว่า CX-3 จะเป็น crossover นะเมื่อก่อนอะ CX-3 เคยมีตัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแต่ตอนนี้ไม่มีละโอเคบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยซื้อ CX-3 เนี่ยได้ crossover ในราคาที่แบบก็ไม่ได้หนีกันมากแต่ถ้าสำหรับผมนะผมว่า Mazda 2น่าสนใจกว่าในมุมผมผมไม่มีเหตุผลว่าจะต้องไปแบกน้ำหนัก เอาCX-3 ทำไมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะ ผมว่าตัวนี้มันก็โอเคแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้หนีกันเท่าไหร่พื้นที่ห้องโดยสารไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ฉะนั้นถ้ามองในแง่ของการนั่งหลังแล้วก็ถ้าจะต้องให้จ่ายเงิน2ตัวนี้ผมเลือกมาได้2ดีเซลเพราะมันได้เครื่องดีเซลไม่ได้เป็นเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรความประหยัดก็ดีด้วยแล้ว torque ดีๆแบบนี้มันโดดเด่นเสียดายอย่างเดียวครับมันไม่ได้เป็นขับหลังนี่ถ้ามันเป็นขับหลังนะ โอ้โห มันจะแบบ torque แบบนี้เบรกมือมันเป็น drift ได้เลย นะครับอ่ะมาดูครับ size body อย่างผมเนี่ยผมนั่งได้ผมไม่ติดปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเข่าผมก็ยังไม่ชนแต่ถ้าหากว่ามีคนขับที่ตัวใหญ่กว่านี้แน่นอนว่าพอเขาเลื่อนเบาะมาเนี่ย ผมจะเริ่มมีปัญหาแล้วผมต้องนั่งอย่างนี้ละ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันเป็นเกียร์ torque converter มันยังมีอุโมงค์เกียร์ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งเมื่อเทียบกับรถยนต์ในยุคใหม่ที่เป็นแบบรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่าเป็นไฮบริดเขาไม่มีอุโมงค์เกียร์แบบนี้เขาใช้เป็นซิงเกิลเกียร์หรือว่าเป็นชุดเกียร์ที่มันอยู่กับการบังคับ ขับเคลื่อนทางด้านหน้า มันก็จะไม่มีผลตรงนี้ แต่ตัวนี้มันก็มีอุโมงค์เกียร์ นะครับ มันก็เลยทำให้ อาจจะ เนี่ยครับ มีข้อจำกัดในการขยับแข้งขยับขาหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่มีที่เท้าแขน เนาะ นี่ มันก็จะแบบ ก็นั่งพอได้นะครับ ถึงขั้นอึดอัดไหมสำหรับไซส์ผมคงไม่อึดอัด แต่ถ้าคนตัวใหญ่เจ้าเนื้อหรือว่าคนตัวสูงเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ headroom ครับ 1 ฝ่ามือนิดๆนะฮะ ก็ไม่ได้เน้นคนนั่งหลังอยู่แล้วนะแต่เน้น เป็นรถที่ขับใช้งานทั่วไปผมว่าได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองก็สามารถที่จะ ปรับนะครับ พับแยกได้นะครับเป็น 40-60 แต่ว่าจะไม่เรียบนะ พื้นที่เก็บของสัมภาระทางด้านท้ายไม่ได้เยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าคน manage ดีๆเนี่ย รถเล็กไม่ได้เป็นปัญหาในการเก็บของหรอกครับ ถูกต้องไหมนะ แต่ผมต้องชื่นชม Mazda อย่างหนึ่งว่า แม้ว่าจะลดคุณภาพลงไปค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ แต่ยังดีนะครับที่ไม่ได้ให้พลาสติกมาทั้งแผง ยังคงมีการบุนะเป็นผ้าแบบหนังกลับมาให้นะครับ แต่ตัวเนี้ย ไม่ควรเป็นพลาสติกนะ ควรจะเป็นหนัง เพราะว่ามันแตะกับข้อศอกเรา ภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Mazda 2 Diesel นะครับในการแบ่งเกลี่ยออปชันออกมาใหม่เป็นรุ่นย่อยใหม่ทุกเกรดนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือดีเซลเนาะในปี 2025 ยังมีมุมมองยังมีกลุ่มลูกค้าที่ซื้อได้อยู่ แต่ว่า Target เนี่ยมันเล็กลง กลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากขึ้น ก็ไปลองดูครับว่าแคมเปญเงื่อนไขการออกรถอื่นๆเนี่ยมันเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มใดนี้จะเป็นการบ้านของ Mazda และเช่นเดียวกันครับ เรานำเสนอข้อมูลออกไปเนี่ย คนที่กำลังหารถยนต์ใช้งานอยู่ไม่ว่าจะซื้อด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ วันนี้ลองไปสำรวจดูว่า Mazda 2 Diesel เนี่ยยังเป็นตัวเลือกของคุณผู้ชมอยู่หรือไม่ วันนี้ผมก็ได้นำเอา Mazda 2 Diesel ที่เหลือเพียงแค่รุ่นย่อยเดียวในปี 2025 เนี่ยมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับ มาอัปเดตกันว่าวันนี้ตัวรถเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มใดแบบไหนนะครับ คุณผู้ชมจะได้เอาข้อมูลเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจ หรือว่าได้อัปเดตฟังก์ชันกันนะครับ ก็ถือว่า วันนี้เนี่ยนะครับตลาดรถยนต์เนี่ยก็มีหลากหลาย แบรนด์หลากหลายรุ่นนะครับหลากหลาย ระดับฟังก์ชันราคาที่แบบคุณผู้ชมเนี่ย สามารถที่จะเลือกได้หลากหลายนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีในการที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีทางเลือกนะครับผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะ เอามา weight ดูได้ว่าเอ้ยอะไรที่ตอบโจทย์เรามากกว่ากันนะครับ Mazda 2 ดีเซลก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีจุดเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของ การควบคุมการขับขี่นะครับแล้วก็ราคาที่ลดราคาลงมานะครับแม้ว่าจะตัดฟังก์ชันบางออปชันออกไปนะครับแต่ก็ยังถือว่า น่าสนใจนะครับนี่คือข้อมูลครับที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ